โอ้ย ปลาเยอะเลย ว้าย ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย โอ้ ปลาสวายนะคะ เยอะเลย โอ้ย โยนไกลๆ หน่อย โยนไกลๆ นี่ โยนมาทางนี้นี่ ไปแล้ว ตัวใหญ่ใช่ เยอะขึ้นเยอะเลยอะ เยอะมาก โอ้ เต็มเลย โอ้ นั่นนะ เพราะถ้าเราให้ใกล้ๆ มันจะขึ้นมาตรงเราไง เดี๋ยวน้ำจะกระเด็นใส่ โอ้ เยอะมากๆ เลยปลาสวายนะคะ โอ้ ปลาสวาย มาให้ปลาสวาย มาให้อาหารปลาสวาย จังหวัดธงอากาศนะคะ นี่ ปลาเยอะเลย มาดูบรรยากาศสวยๆ ที่วัดธงอากาศกันจ้า อากาศดีดีวันนี้ แดดร้อน แต่ก็ลมพัด เย็นสบาย โอ้ เต็มเลย ปลาสวายตัวหนึ่งไม่ต่ำกว่า 10 กิโลแน่ๆ เลยเนี่ย ใหญ่มากๆ มีไหม นู่น ถ่ายวิวสวยๆ โอ้ ลมพัดเย็นๆ ว้าย มาดูบรรยากาศตอนเย็นๆ โอ้ บรรยากาศตอนเย็นๆ นี่ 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 ว่ายมานี่อีกแล้ว หลายตัวเลย ตัวใหญ่มากๆ เลยนะเนี่ย ใช่